น้องครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ น้องเฟิร์นนะครับ น้องเฟิร์นเป็นคนเชียงใหม่ไหมครับ คนแพร่นะครับ น้องเฟิร์นมีปัญหาสุขภาพเป็นโรคอะไรครับ แพ้ภูมิตัวเอง โรคพุ่มพวง คุณแม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรครับผม
ลองเทียมค่ะ
นี่ลูกสาว
ค่ะ
แล้วก็นี่คุณอา
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับอาเลี้ยงดูลูกมาตลอด เป็นไงบ้างครับเป็น หมอบอกใช่ไหมว่าเป็นโรคพุ่มพวง SLE ภูมิ เป็นโรคภูมิ
ภูมิตัวเอง
ภูมิ ภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกันเพี้ยน
เพี้ยนบกพร่องนะน้องพีครับเป็นโรคพุ่มพวงยังไงบ้างครับที่มีข้อมูลมา
ภูมิคุ้มกันเพี้ยนนะครับมันเป็นลักษณะของการที่ตัวเราแพ้ภูมิของเราเองครับ เกิดการต่อสู้กันระหว่างร่างกายเรากับภูมิคุ้มกันของเราเอง
ครับ
ซึ่ง ถ้าศัพท์ทางแพทย์เขาเรียกว่าภูมิเพี้ยน
ภูมิเพี้ยน
นะครับ ซึ่งปัญหาพวกนี้นี่ เขาจะใช้วิธีกดภูมิไว้
ครับ
นะครับใช้ยาพวกสเตียรอยด์ช่วย ใช่ไหมครับน้อง
ตอนนี้คุณหมอให้ ทานยาหลายชนิดไหมครับ เยอะมากนะครับเยอะมากเลยครับเพื่อนสมาชิกครับนี่คือเริ่มต้นใครเป็นคนแนะนำมาครับ ให้มากินเห็ดหลินจือครับ น้องพีน้องพิมพ์นะซึ่งเป็นน้องสาวของน้อง
น้องสาว
อันสายันของน้อง
ใช่แล้วครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยครับเพื่อนสมาชิกครับน้องเขาตอนนี้กินหลินจือมา ถึงเดือนยังครับ เดือนกว่าตอนที่ยังไม่กินก็โอเคร่างกายทราบว่าเป็นยังไงใช่ไหมครับพอกินตอนนี้รู้สึกดีขึ้นไหมครับ ดีขึ้นรู้สึกตัวเองใช่ไหมครับ แล้วไปหาหมอตอนนี้หมอ ลดยาหรือยัง หมอลดเลยเหรอครับ ยาตัวนี้เป็นอะไรบ้างครับน้องพี
เขาจะ ตัวยานี้จะมีผลกับกระดูกครับ ครับคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ พอเรากินไปเรื่อยๆถ้าหมอสั่งงดหมดจะยิ่งดีเลยครับ
นี่ลดหมดเลยยังฮะ ยังไม่หมดแต่ลดบางส่วนแล้ว โอเคคุณแม่เป็นไงบ้างครับฟังดูลูกแล้วดีขึ้นไหมครับ
ค่ะ
พอใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดีใจนะครับ คุณอาซึ่งเลี้ยงดูหลานมาตลอดเป็นไงบ้างครับ พอใจไหมครับ โอเคนะครับเพื่อนสมาชิกครับนี่คือตัวอย่างหนึ่งครับของลูกค้าที่เคสแค่เดือนกว่าๆครับน้องเขาหน้าตาสดใสขึ้นดูดีขึ้นก็ถือว่าเป็นแค่ตัวอย่างนะครับเผื่อเป็นเขาเรียกว่าเผื่อเป็นบุญของน้องได้บอกต่อเพราะคนที่เป็นโรคพุ่มพวงนะครับก็อย่างน้อยก็เยอะมากและก็อย่างน้อยก็น้องคนหนึ่งครับที่ตอนนี้กำลังดูแลอยู่ซึ่งเราดูแลจากตัวน้องพีด้วยซึ่งเป็นสายงานเราก็อยากให้สมาชิกที่ฟังอยู่ลองตัดสินใจดูครับคนที่ยังไม่เป็นโรคก็อยากให้ทานเนาะถ้าคนที่เป็นโรคอย่างนี้นะครับต้องยอมรับว่าต้องเลิกทานแล้วนะครับหรือจือดีเซนครับบอกกับท่านอยู่แล้วพวกเราขอบคุณมากครับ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  ครับผมขอบคุณมากครับ